นี่อะไรครับ สังเกต ง่ายๆเนาะ อันนี้ก็จำเอาด้วย ปวดเท้าแล้วนะ ตีกับปวดเท้านะ ตามเด้อ ตามผู้ได้ก็
นี่หายไปไหนหมดแล้ว
ตามผู้ได้ก็ผมพูดเลยเนาะเดี๋ยว
นะตูนดูสิผ้าใหม่แล้วมันทำให้พื้นไม่ดำเลยนะตูนดู มันมีอำนาจในการดูดซับทรายและโคลนไง ผ้าเก่ามันอิ่มตัวแล้วดูดิ สะอาดสวยใหม่เลย ผ้าใหม่
มีเมื่อกี้ไปร้านนั้นมันขายนี่แยกเลยซื้อนี่มาอีกดีไหมไม่ต้องซื้อยกหน้ามาครับ
ด้ามเรามีอยู่แล้ว หรือว่าเป็นเพราะฝีมือหอมถูก็เลยดูใหม่สะอาด
จอดได้เลยว่า
น้องครับน้องเลยมาเลยผมมา
น้องเก็บของเร็ว
ไม่มีอะไรกิน
นั่นน่ะสิ
ด้วย